สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลหมัด
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการวิทยุเสียงอิสลาม ที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับบทเรียนตัฟซีร วันนี้นะครับเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์จะนำเสนอต่อเนื่องจากอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับของซูเราะห์อันนิสา เพราะหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับอายะห์นี้เป็นอายะห์ที่เริ่มต้นด้วยยาอายุฮัลลซีนาอามานูแล้วก็จะเป็นอายะห์สุดท้ายของซูเราะห์อันนิสาที่เริ่มต้นด้วยยาอายุฮัลลซีนาอามานู แต่ว่าต่อเนื่องกันก็จะเป็นอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าและหนึ่งร้อยสี่สิบหกรวมถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดด้วยนะครับที่เนื้อหาหาของอายะห์นะครับต่อเนื่องและมีความสัมพันธ์ในเชิงของหลักการหรือฮุกกลม เนื่องจากว่าในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เป็นอายะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประทานเป็นบัญญัติห้ามไม่ให้บรรดาบ่าวของพระองค์ที่เป็นผู้ศรัทธานะครับไปยึดเอาหรือไปนำเอาบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธามาเป็นเอาลียะห์ มาเป็นคนสนิทมาเป็นคนพิเศษมาเป็นคนที่จะดูแลรับผิดชอบนะครับเรื่องราวต่างๆของบรรดาผู้ศรัทธาที่นอกเหนือไปจากบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันเองก็หมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงมีบัญญัติห้ามว่าบรรดาผู้ศรัทธาจะต้องไม่ไปคว้าเอาบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธามาเป็นคนพิเศษมาเป็นคนสนิทมาเป็นคนรู้ใจมาเป็นคนที่จะดูแลรับผิดชอบเรื่องราวกิจการต่างๆของพวกเขาโดยไม่ใส่ใจโดยไม่สนใจคนที่เป็นผู้ศรัทธาด้วยกันนะครับผมพูดกับพี่น้องว่าภาษิตไทยเนี่ยเขามีอยู่คำหนึ่งถ้าเราฟังเราฟังเข้าใจแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะรู้ถึงจุดประสงค์แล้วเป้าหมายของเป้าหมายของอายะห์กุรอานอายะห์นี้โดยทันทีนั่นก็คือ ภาษิตที่พูดว่าอย่าเห็นขี้ดีกว่าไส้ นะครับอย่าเห็นขี้ดีกว่าไส้ก็หมายความว่าไส้เนี่ยมันของอยู่ในตัวเราของที่มันติดอยู่กับตัวเรานะครับมันคือส่วนหนึ่งที่เป็นอวัยวะของเรานะครับแต่ว่าขี้เนี่ยนะครับหรืออุจจาระ มันเป็นจริงอยู่นะครับมันเป็นของที่เกิดขึ้นจากตัวเราแต่มันคือสิ่งสกปรกสิ่งปฏิกูลที่เราจำเป็นจะต้องขับถ่ายออกไปให้พ้นร่างกายของเราเราเก็บเอาไว้ในร่างกายของเราไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่อะไรเป็นปฏิกูลเป็นสิ่งสกปรกร่างกายเรารับไม่ได้ร่างกายเราต้องขับถ่ายทิ้งออกไปเช่นเดียวกันนะครับคนผู้ศรัทธาเนี่ยถ้าจะเปรียบแล้วนะครับก็เปรียบเสมือนมือไม้แขนขาส่วนหนึ่งอวัยวะของพวกเราเนี่ยแหละครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกนะครับหรือในหะดีษของรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่พระองค์ทรงบอกว่าเปรียบบรรดาผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธาด้วยกันแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับอาคารนะครับที่มันมีตัวเรือนที่ จะต้องยึดโยงนะครับต่างก็ต้องยึดโยงกันไว้ มุมินเวลาเขารักเวลาเขาเมตตาเขาสงสารเอื้ออาทรกันนะครับเขาจะต้องรักใคร่กันเหมือนกับเรือนร่างเดียวกัน ฉะนั้นเรือนร่างเดียวกันเนี่ยก็เหมือนกับคนคนหนึ่งนะครับต้องมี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 ไม้มีแขนขามีอวัยวะนะครับซึ่งมันอาจจะมีความสำคัญที่ลดหลั่นแตกต่างกันออกไปแต่ทั้งหมดที่ประกอบขึ้นก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีความสมบูรณ์นะครับคนสมบูรณ์ขึ้นมาคนคนหนึ่งก็คือผู้ศรัทธาอย่างเรานี่แหละครับแต่ว่าในความเป็นผู้ศรัทธานะครับมันก็อาจจะมีทั้งที่สมบูรณ์แบบและไม่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าผู้ศรัทธากับผู้ศรัทธาด้วยกันมันเหมือนกับอวัยวะที่อยู่ในร่างกายเดียวกันที่จะต้องยึดโยงและก็มีความสัมพันธ์ในฐานะที่เป็นอวัยวะของร่างกายเหมือนเหมือนกันแต่ว่ามูลหรือว่าอุจจาระที่เราขับถ่ายออกไปเนี่ยนะครับถ้าจะเปรียบกันแล้วเหมือนกับอัลกุรอานบอกนั่นแหละครับว่านะเหมือนกับที่ภาษิตไทยบอกแล้วครับว่าเราอย่าไปเอาขี้เนี่ยหรืออุจจาระเนี่ยมาเห็นว่ามันสำคัญมันดีกว่าไส้ของเราถึงแม้มันจะอยู่ในไส้มันจะอยู่กับไส้ของเราก็ตามมันก็อยู่แค่ระยะหนึ่งสั้นๆเดี๋ยวพอเราขับถ่ายทิ้งแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราอีกต่อไปแล้วมันคือสิ่งปฏิกูลที่ออกจากร่างกายที่ร่างกายต้องขับออกไปให้พ้นให้หมดไปจากร่างกายฉะนั้นอัลลอฮ์จึงเตือนผู้ศรัทธาบอกว่าผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ยอย่าไปเอาบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธามาเป็นคนสนิทมาเป็นคนรู้ใจมาเป็นคนที่รับผิดชอบนะเจ้ากี้เจ้าการเรื่องของพวกท่านทั้งหลายมากไปกว่าบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันเองนะครับนี่คือใจความของอายะห์กุรอานอายะห์ที่ผ่านมานะครับและตอนท้ายของอายะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ยังทรงนะครับรับสั่งอีกว่าอัตุรีดูนะอันตัจอะลูลิลลาฮิอะลัยกุมซุลตานัมมุบีนะหรือว่าพวกท่านทั้งหลายต้องการที่จะให้อัลลอฮ์เนี่ยนะครับจัดการกับพวกท่านทั้งหลาย หมายความว่าในเมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงห้ามพวกท่านทั้งหลายแล้วว่าอย่าไปสุงสิงอย่าไปคบค้าอย่าไปคว้าเอาคนที่ไม่ได้เป็นผู้ศรัทธามาเป็นคนสนิทมาเป็นคนพิเศษมาเป็นคนรู้ใจมาเป็นคนทำงานให้แก่พวกท่านทั้งหลายแต่ถ้าพวกท่านทั้งหลายไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และไปเอาคนอื่นมาเนี่ยจนกระทั่งเสียเรื่องนะจนกระทั่งเสียเรื่องจนกระทั่งเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยอัลลอฮ์จะจัดการพวกท่านทั้งหลายพร้อมกับพวกมันนั่นแหละนะ อย่าให้อัลลอฮ์จัดการนะถ้าอัลลอฮ์จัดการในพวกท่านทั้งหลายไม่เหลือไม่เหลือชิ้นดีนะไม่เหลือดีแล้วล่ะนะนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกเอาไว้แต่นี้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกในอายะห์ต่อมาเลยนะครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่พระองค์ทรงห้ามนะว่าถ้าพระองค์ทรงห้ามแบบเนี้ยมันมีผลดีผลเสียอย่างไรนะครับในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเลยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกนะครับในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเดี๋ยวผมอ่านให้พี่น้องฟังก่อนแล้วเราให้ความหมายแล้วก็อธิบายไปตามนัยยะตามเนื้อหาเลยก็แล้วกันนะครับต่อจากอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ที่เราเรียนกันไปเมื่อวานนะวันนี้อายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเอาทีละอายะห์ก่อนก็แล้วกันนะครับอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม อินนัลมุนาฟิกีนฟิดดัรกิลอัสฟลิมินันนาร วะลันตัจิดละฮุมนะซีรอ อิลลัลลซีนะตาบูวะอัศละฮูวะอัตศมูบิลลาฮิวะอัคลสู วะอัตศมูบิลลาฮิวะอัคลสูดีนะฮุมลิลลาห์ ฟะอูลาอิกะมะอัลมุอ์มินีน วะซอฟะยุติลลาฮุลมุอ์มินีนอัจรันอะซีมา มายัฟอะลุลลอฮุบิอาซาบิกุมอินชะกัรตุมวะอามันตุม วะกานัลลอฮุชากิรันอะลีมา ดูอายะห์แรกนะเอาอายะห์แรกไม่ต้องอ่านซ้ำนะเพราะว่าเป็นอายะห์ที่เราเราอ่านมาเพื่ออธิบายเพิ่มเติมไม่ใช่อายะห์หลักของเรา เราบอกในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า อินนัลมุนาฟิกีนฟิดดัรกิลอัสฟลิมินันนาร แท้จริงบรรดามุนาฟิกีนมุนาฟิกีนก็คือคนที่ นะครับเขาเรียกว่าปากอย่างใจอย่างหน้าไหวหลังหลอกนะมันในภาษาไทยนี่คำที่มีความหมายคล้ายกับคำว่ามุนาฟิกีนเนี่ยนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะสับปรับก็ได้หน้าไหวหลังหลอกก็ได้อะไรก็แล้วแต่พี่น้องลองไปนึกว่าพฤติกรรมอย่างคำพูดอย่างหัวใจอย่างนะไม่ตรงกันเนี่ยนะครับเสแสร้งแกล้งทำเล่นละครอะไรก็แล้วแต่พี่น้องเราไปดูเถอะว่าคนที่ไม่ปากกับใจไม่ตรงกันคำพูดกับการกระทำไม่ตรงกันพวกนี้พวกมุนาฟิกีนปากบอกอย่างหนึ่งทำอีกอย่างหนึ่งปากว่าตาขยิบนะปากปาใสน้ำใจเชือดคออะไรก็ว่าไปพี่น้องภาษาไทยเยอะมากเลยที่ที่มันสื่อถึงพฤติกรรมของมุนาฟิกีนและคนมุนาฟิกีนเนี่ยอัลลอฮ์บอกอินนัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกิลอัสฟลิมินันนาร แท้จริงบรรดาผู้สับปรับกับกรอกนะจะต้องตกอยู่ถูกลงโทษอยู่ในนะครับ ส่วนที่ต่ำที่สุดนะส่วนที่ต่ำที่สุด จุดที่ต่ำที่สุดของของของนรกนะครับของนรกหมายความว่าอยู่ในนรกชั้นที่ต่ำที่สุดเลยอยู่ในนรกภูมิที่ที่ลึกที่สุดต่ำที่สุด วะลันตะญิดะละฮุมนะซีรออัลลอฮ์บอกว่าและเจ้าจักไม่เจอว่า ผู้หนึ่งผู้ใดจะมาช่วยสงเคราะห์คนพวกนี้ได้ จะไม่เจอว่าสำหรับพวกเขาเหล่านั้นมีผู้ที่จะช่วยเหลือผู้ที่จะสงเคราะห์แต่อย่างใด นะแท้จริงบรรดาผู้ปฏิเสธผู้มุนาฟิกีนมุนาฟิกีนเนี่ยพวกสับปรับหน้าไหวหลังหลอกพวกนี้จะต้องตกนรกชั้นที่ต่ำที่สุดเลยแล้วก็จะไม่มีใครมาช่วยเหลือพวกเขาเหล่านั้นได้ด้วยอ่ามุนาฟิกีนเนี่ยไม่เหมือนกับผู้ปฏิเสธศรัทธานะ ไม่เหมือนกับ บรรดามุชริกีนถึงแม้ว่าจะตกลงไปอยู่ในนรกชั้นที่ต่ำที่สุดแต่พวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในนรกจนกระทั่งไม่ได้ออกนะคนพวกนี้เมื่อเมื่อถึงถูกลงโทษจนกระทั่งถึงที่สุดแล้วเนี่ยนะครับก็จะได้ออกจากนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ว่าก็ถูกทรมานอย่างที่สุดเพราะว่าเวลาตกนรกยังตกชั้นอะไรชั้นที่ลึกที่สุดเลยอัลลอฮ์จึงบอกว่าคนพวกนี้มีโอกาสที่จะเตาบะห์ตัวมีโอกาสที่จะออกจากนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะใครครับอิลลัลลซีนะตาบูยกเว้นที่อัลลอฮ์จะนะอัลลอฮ์จะไม่ไม่เอาไปลงโทษอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ก็คือบุคคลซึ่งที่เขาสำนึกผิด เคยเป็นมุนาฟิกมาเคยหน้าไหว้หลังหลอกสับปรับมาอะไรก็แล้วแต่วันนี้สำนึกผิดแล้วเตาบะห์ตัวนะตาบูวะอัศละฮู แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขไอ้ที่เคยทำระยำเอาไว้เนี่ยนะเคยทำไม่ดีเอาไว้เนี่ยก็แก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น วะอัตซอมูบิลละห์แล้วก็ยึดศรัทธายึดมั่นศรัทธามั่นกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเหนียวแน่นวะอัคลาซูดีนะฮุมลิลละห์และถวายความอิบาดะห์ดีนุนเนี่ยตัวนี้แปลว่าอิบาดะห์แปลว่าความคารวะความเอ่อความเคารพความศรัทธานะการการสักการะของเราที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องต่อพระองค์อย่างบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์โดยไม่มีเจตนาอื่นที่ไม่ซื่อตรงไม่บริสุทธิ์แอบแฝงเพราะคนมุนาฟิกีนนี่พูดอย่างทำอย่างใจอย่างพวกนี้ใจไม่ตรงกับปากปากบอกลิลลาลิลลาแต่ใจไม่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพฤติกรรมไม่เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นทำยังไงต้องทำให้ปากพฤติกรรมตรงกับหัวใจอัลลอฮ์จึงบอกเนี่ยว่าอัคลาซูดีนะฮุมลิลลาทำไปทั้งหมดต้องเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์แอบแฝงฟะอูลาอิกะมะอัลมุมินีนถ้าทำได้แบบนี้เมื่อไหร่นะปรับปรุงตัวแก้ไขสำนึกผิดอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายึดมั่นต่อพระองค์อย่างแท้จริงอิคลาสต่อพระองค์เหมือนกับบรรดาผู้ศรัทธาก็จะได้อยู่ร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธาหมายความว่าไม่ต้องไปถูกลงโทษในขุมนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในชั้นต่ำสุดแต่จะได้อยู่อะไรจะได้อยู่กับบรรดาผู้ศรัทธา วะซาฟะยุติลลาฮุลมุมินีนะอัจรอนอะซีมาและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จักทรงต้องนะครับนำมาตอบแทนให้แก่บรรดาผู้ศรัทธาซึ่งผลบุญอันยิ่งใหญ่ในเมื่อพระองค์ทรงตอบแทนให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธามาตั้งแต่แรกแน่นอนบรรดามุนาฟิกีนบรรดาคนไม่ดีที่ได้มีโอกาสกลับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองสำนึกผิดและปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีอดีตที่ไม่ดีให้กลับมาดีจนกระทั่งกลายมาเป็นมุมินเหมือนกับบรรดาคนที่เขาเป็นมุมินมาแต่เดิมเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงตอบแทนให้เขาได้รับความดีเหมือนกับมุมินแล้วก็จะต้องแล้วก็จะจะได้จะจะไม่โดนถูกนำตัวเอาไปลงโทษในขุมนรกเหมือนกับคนที่เขาเรียกอะไรล่ะ คงความเป็นมุนาฟิกีนจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้ายจนกระทั่งถึงแก่ชีวิตฉะนั้นถ้ายังเปลี่ยนแปลงทันเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ก็จะทรงจะทรงเปลี่ยนแปลงให้เอาละเบื้องต้น ในช่วงแรกของชีวิตเราอาจจะเป็นมุนาฟิกีนเป็นอะไรมาก็แล้วแต่นะครับหลายคนอาจจะเป็นมาแบบนี้ นะครับแต่พอถึงช่วงบั้นปลายชีวิตเปลี่ยนแปลงอยู่ในแนวทางที่เที่ยงตรงนะครับอัลลอฮ์ก็จะให้บั้นปลายชีวิตเขาเป็นเป็นบั้นปลายที่ดีฟาอุลาอิกะยุบัดดิรุลลอฮุซัยยิอาติมฮะซะนาตคนที่เคยไม่ดีมาก่อนแต่พอมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงเรื่องที่ไม่ดีของพวกเขาให้กลายเป็นนะครับเปลี่ยนความไม่ดีให้กลายเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลย นะไอ้ที่เคยผ่านมาพอสำนึกผิดพอเตาบะห์ผิดและเตาบะห์สำนึกผิดกับปรับปรุงแก้ไขแล้วเป็นไงครับฟาอุลาอิกะยุบัดดิรุลลอฮุซัยยิอาติมฮะซะนัตอัลลอฮ์จะเปลี่ยนเรื่องไม่ดีของพวกเขาให้กลายเป็นเรื่องดีทั้งหมดเลยแล้วคนที่สำนึกผิดอัลลอฮ์ให้ให้นบีบอกถือว่าให้เหมือนว่าเสมือนไม่เคยทำผิดพี่น้องเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยฉะนั้นแน่แน่นอนแล้วสมควรแล้วล่ะครับที่เขาจะได้อยู่กับบรรดาผู้ศรัทธาอูลาอิกะมะอัลมุมินีนอัลลอฮ์บอกพวกเขาเหล่านี้จะต้องได้อยู่ร่วมกับบรรดาผู้ศรัทธา ซาฟะยุติลลาฮุลมุมินีนอัจรอนอาซีมาแล้วอัลลอฮ์จะนำเอาผลบุญอันยิ่งใหญ่มาตอบแทนให้กับบรรดามุมินีนหมายถึงคนที่เป็นมุมินมาแต่เดิมและคนที่เปลี่ยนแปลงจากมุนาฟิกีนมาเป็นมุมินอัลลอฮ์ก็ให้เหมือนกันทั้งหมดเลยนะนี่คือนี่คือใจความของอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับต่อมามายะฟะอาลุลลอฮุบิอาซาบิกุมอินชะกัรตุมวะอามันตุม นะครับจะให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจัดการลงโทษกับพวกท่านทั้งหลายได้อย่างไรล่ะอินชะกัรตุมก็ในเมื่อพวกท่านทั้งหลายสำนึกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากตัญญูกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะอามันตุมและพวกท่านทั้งหลายก็ศรัทธากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนเดิมแล้ว แต่ถ้ายังเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาอยู่นะยังยังอะไรยังยังสับปรับอยู่ยังกลับกรอกอยู่ยังเป็นมุนาฟิกอยู่ปากว่าตาขยิบปากปาใสน้ำใจเชือดคออยู่กับบรรดาผู้ศรัทธาละครับครับเราพวกเราศรัทธาเหมือนกับพวกท่านทั้งหลายเราเป็นมิตรกับพวกท่านทั้งหลายเราจะร่วมหัวจมท้ายกับพวกท่านทั้งหลายแต่พอรับหลังหักหลังผู้ศรัทธาเนี่ยนี่ไม่ชะกัรตุมไม่สำนึกไม่ได้ศรัทธาเพราะถ้าศรัทธาจะไม่ทำแบบนั้นเป็นอันขาดคนพวกนี้อัลลอฮ์จะนำไปลงโทษ จะนำไปลงโทษงั้นอัลลอฮ์จึงบอกในตอนในในตอนในตอนแรกไงในตอนแรกในอายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่อินตุรีดูนะอันตะจอะลูลิลลาฮิอะลัยกุมซุลตอนัมมุบีนาเพราะถ้าใช้แล้วแล้วยังไม่ทำห้ามแล้วยังไม่เลิกยังไม่เปลี่ยนแปลงยังไม่สำนึกใครดูเถอะอัลลอฮ์จะต้องจัดการกับพวกท่านทั้งหลาย หมายถึงว่านำเอาหลักฐานอย่างชัดเจนเนี่ยมาจัดการกับทั้งหลายอย่างดิ้นไม่หลุดเลยดิ้นไม่หลุดนะไปไหนไม่พ้นและไปไหนไม่พ้นแล้วเพราะอะไรล่ะมันมีหลักฐานคาหนังคาเขาเพราะพวกทั้งหลายไหนเราบอกเป็นผู้ศรัทธาจะร่วมหัวจมท้ายจะต่อสู้กับผู้ศรัทธาเปล่าเลยต่อหน้าพูดลีพวกเราเป็นผู้ศรัทธาเหมือนกันเราเราเราจะอยู่กับพวกท่านทั้งหลายแต่พอลับหลังพวกท่านทั้งหลายก็ไปอะไรไปสมคบไปไปหักหลังบรรดาผู้ศรัทธาพวกท่านทั้งหลายชอบเหรอ พวกหลายชอบเหรอที่จะให้เราจัดการกับพวกท่านทั้งหลายแบบนี้แน่นอนแล้วครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงพูดไล่มาเป็นเป็นวาระเป็นวาระเป็นขั้นเป็นตอนเป็นสเต็ปมาฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกกับผู้ศรัทธาผู้ศรัทธาเองก็ต้องระวังให้ดี ดูสิบรรดามุนาฟิกีน ที่อัลลอฮ์พูดกับมันแล้วมันก็มันต่อหน้ามันก็ว่าอย่างหนึ่งพอลับหลังมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะอ้าวแล้วเจ้าล่ะที่เป็นผู้ศรัทธากันอยู่แล้วเนี่ยที่เป็นผู้ศรัทธากันอยู่แล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอย่าไปคว้าเอาคนที่ไม่ได้ศรัทธามาเป็นคนสนิทมาเก็บเป็นคนพิเศษนะ เจ้าเป็นผู้ศรัทธานะใช่แต่เวลาเจ้าไปเอาเขามาอยู่กับเจ้าแล้วนะเจ้าจะต้องได้รับผลได้รับอิทธิพลได้แค่ได้ได้ได้รับอิทธิพลจากพวกเขาไม่มากก็น้อยอย่างน้อยๆความเกรงใจที่พวกทั้งหลายมีกับคนพวกนั้นนะไปเอาเขามาแล้วเนี่ยไปเอาเขามามาเป็นพวกเป็นเป็นพ้องแล้วเนี่ยเวลาจะพูดอะไรเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากนั่นแหละอีรอบเดียวกันนั่นแหละพูดอะไรไม่ได้ตกลงเกรงใจใครมากกว่าก็เกรงใจไอ้คนพวกนั้นมากกว่าฉะนั้นเจ้าต่อหน้าเราเนี่ยจะบอกเจ้าอย่างนั้นเจ้าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นแต่พอไปเอาเขามาแล้วเนี่ยจะพูดอะไรได้ไหมก็พูดอะไรไม่ได้มันแล้วมันจะต่างอะไรกับคนบรรดาผู้ผู้ปฏิเสธศรัทธาและมันจะต่างอะไรกับบรรดามุนาฟิกีนที่ปากอย่างพูดอย่างไปทำอีกอย่างหนึ่งฉะนั้นอย่านะอย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอัลลอฮ์จึงเตือนบรรดาผู้ศรัทธางั้นจบไปเลยอย่าไปเอาคนพวกนั้นมาเป็นพวกเดียวกับพวกเจ้าจบตัดปัญหานะอยู่จะผู้ศรัทธาคบหาเฉพาะผู้ศรัทธาไปมาหาสู่กับผู้ศรัทธาเป็นสำคัญมีปัญหาจะปรึกษาหารืออะไรปรึกษากับบรรดาผู้ศรัทธามีอะไรจะไหว้วานจะรบกวนจะอาศัยกันเอาอาศัยคนที่เป็นผู้ศรัทธาด้วยกันนี่คือเรื่องที่มันเป็นเป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้คนทั้งหลายอยู่ในอยู่ในบริบทของความเป็นผู้ศรัทธาที่โดยบริบูรณ์แต่ในบางสถานการณ์ที่อัลลอฮ์บอกในอิลลาอันตัตตะกูมินฮุมตุกอยกเว้นในบางสถานการณ์ที่เราจะต้องอาศัยกันเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่างเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นเหตุผลทางศาสนาเป็นเหตุผลทางความปลอดภัยของพวกท่านทั้งหลายหลักการศาสนาก็อนุโลมให้ว่าพวกท่านทั้งหลายอาจจะต้องอาศัยกันบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่าให้มันมีผลกระทบกับหลักการศาสนาของพวกท่านทั้งหลายก็แล้วกัน ใช่ไหมครับลายัตตะคีริลมุมินูนัลกาฟิรีนะอาลียะอามินดูนิลมุมินีนคนผู้ศรัทธาจะต้องไม่ไปเอาเข้ามาเป็นคนสนิทคนคนคนอะไรคนพิเศษคนสำคัญว่ามายัฟอัลซาลิกะฟะไลซะมินัลลอฮิฟีชัยเพราะถ้าใครทำแบบนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นพวกเดียวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือสาระสำคัญที่เราได้จากอายะห์กุรอานอายะห์นะครับในอาลอิมรอนแล้วก็ในอายะห์ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จนกระทั่งหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดในซูเราะห์อันนิสาบทเรียนวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเวลาแล้วนะครับแต่ว่ายังมีเนื้อหาสาระในเชิงของหลักการในเชิงของฮุกกลมที่เรายังไม่ได้อ่านกันเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์กลับมาพบกันในบทเรียนครั้งหน้านะครับวันนี้วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม